ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็ตี 3แล้วครับ ตี 3 17 นาที นะครับ โอ้โหเป็นการทำระบบเสียงที่ยาวนานที่สุดในชีวิตที่เคยทำมานะครับ ตู้ จาก BOTH Audio Technic ครับ ตู้เสียงกลางนะครับ เสียงกลางเพียวๆ นี่เบียร์ครับ เฮ็ดยัง
นี่ครับเดี๋ยวตู้เบียร์ขึ้นรถครับ
เอาขึ้นทางใด ขึ้นทางหลัง พาด คนได้หลายเลยวะ ไอ้ Honda Civic นี่ดาวจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ศูนย์ครับ
0% เลยวะ
0%หมดเลยครับ
อ๋อ
0 บาท
งวดจักบาทครับ
ท่านไหนครับ
Civic
ซีวิกซีวิกรู้สึกผมบ่มีแต่อยู่สำนักงานไง
เอาสมมติว่านี่นะ
8,000 กว่าบาท
งวด 8,000 บ่
ตัวใหม่ 8-9,000 ครับ
เป่าในสร้างเป่าเราอยากได้
โอ้ไปเอาเลยครับผมมีอยู่มั้งมีอยู่
เอาว่าเป่างวด 8,000
สีดำสีขาว
ตัวท็อปป่ะครับ
เดียวครับ1,800
อ๋อบ่แม่นท็อปป่ะ
บ่ครับ
เอาไปเลือกเอารถ
เออภายในดำป่ะครับ
ภายในครีมครับ
ภายในคิม
เครื่อง1,500บ่ครับ
ขี่ใดเก้าหลาขี่ไป101ซื่อๆ นี่ดอกลำโพงครับ นี่เขาจะขึ้น เอาขึ้นรถแห่ครับ เปิดท้ายได้ ครับ นี่โลโก้นะครับ มีโลโก้นะฮะ งวด 8,000 ป่ะ
8-9,000ครับ
นะว่า 9,000แล้ววันนี้เร็วๆพอตัดสินใจแล้ว
7,000
เดี๋ยวฮอดหมื่น
7,000ได้
7,000ก็ดาวจัก100,000ที่ล่ะ ดาวจัก50,000ได้ 7,000ป่ะครับ
ดาว50,000บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
บ่ได้ป่ะ จัก100,000เนาะ
ครับผม
เอาก็ลดราคาตัวครับ ได้เฮ็ดประกันป่ะครับ
บ่ครับแถม
แถมแต่ คันบ่เอาประกันเลย
บ่เอาบ่ได้ครับ
ว่ามันเป็นกฎไฟแนนซ์ป่ะ
ครับผม
กินเครื่องบ่
ได้ผมก็ได้ผมไล่ครับ
นี่ครับ
ไปเลย ไปละ กินไม่ได้กิน
โอ้ขึ้นไปทางขึ้นก็ได้
ฮะ
แบกไปทางขึ้นก็ได้
แบกอ้อมนะ
เออก็เป็นหลักก็มี
อ้อมขึ้นนี้รถ
อ่า
สูงคือหยังยังเสียวขึ้นนี่อยู่
<laughs>
ไปแล้วครับ ดูนะครับว่าพี่เขาจะเอาขึ้นยังไง นี่เป็นตู้เทอร์โบครับ เปิดด้านหน้าครับ เปิดหน้าตู้ ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน 17 นาทีนะครับ พวกเราก็กำลัง ใส่ดอกลำโพงนะครับ ผมก็มาซื้อเป๊ปซี่นะครับ เพื่อเติมพลังนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ก็เรียกได้ว่าลุยกันแบบยาวๆครับ ไม่เสร็จไม่กลับนะครับ ทีมงานช่างเปาก็อยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าเหลืออะไรกันบ้าง นะครับ โอ้โห บรรยากาศก็หนาวๆครับ หนาวๆก็ ลงไปใส่ครับ
อ๋อลงมาเก็บของ งานเสร็จแล้วแล้ว
เอาแล้วหรือเปล่า เพลงใดครับมื้อนี้ครับบอกสู่ฟังไง
โอ้ย
เติมพลังกันเติมพลังกัน
เป็นพลังเรดี้บูท
อ๋อ เอา
โอ้เยี่ยมมาก thank you very good
ไปวะเนี่ย
จะว่าอย่าง
M100
เอาเปล่ามีอะไรวะ
ไม่ยังโปกว่ะ
นี่เปิดเป็นไง เนาะ เดี๋ยวเองแน่ครับ
เดี๋ยวเชียงเยี่ยมครับเก็บตู้เชียงเยี่ยมข้างนอกลำบากอี
เอา เดี๋ยวได้ครับ ก็คือนี่แหละใช่แก้ว
น่าจะยัดเชียงยามใส่ตู้มาด้วยนะ
เดี๋ยว
ทีหลังนะ
จ้องทองไว้ได้กินย่ามเดินทาง
โอ้ยถูกตาผิด
นะครับนี่ก็จะมีตู้เบสนะฮะตู้เบส ข้างหน้า ตู้เบสข้างหลังนะครับ นี่ตู้เสียงกลางครับ8 ดอกครับ นี่นะฮะ นี่ตู้เบสข้างหลังครับ เปิดฝาหน้านะครับ นี่ก็โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ นี่ตู้กลางหน้าครับ นี่ตู้กลางหน้าครับ นี่แหลมนะครับ อันนี้ก็ ชุดคอร์สชุดแอมนะครับโอ้เห็นหัว เดี๋ยวค่อยดูครับ รีบทำก่อน นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ครับ นี่ครับชุดคอร์ส ชุดปลั๊กไมค์ตัวนี้เสียงเบสเป็น LD 20นะครับเบสหลัง เบสหน้าเป็น LD 20ครับเบสหน้าได้นะเปล่า LD 20ครับเบสหน้าอันนี้เบส2แถวนะครับ นี่ LD 14ครับเบสหลัง LD 14อีก2แท่นครับเสียงกลางอย่างละข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดึกดื่นแล้วครับ ดึกมาก นะครับนี่คือเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นไฟ นี่เครื่องปั่นไฟนะครับ ที่อยู่ในชุดนะครับ ใส่เข้ามา ในรถแห่นะครับ โอเค เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนครับ ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็ตี 3แล้วครับ ตี 3 17 นาที นะครับโอ้โหเป็นการทำระบบเสียงที่ยาวนานที่สุดในชีวิตที่เคยทำมานะครับ ก็ไม่ต้องฟังแล้วครับ ไม่ต้องฟังแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีบทำ นะครับ เดี๋ยวชาวบ้านจะตื่นก่อน อากาศหนาวๆครับอุดร <coughs>